สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทย แล้วก็ข่าวเจลีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ หลังจากที่ไทยลีกฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ได้กลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จัดไปแล้วทั้งหมด 3 แมตช์หลังจากนี้นะครับจะต้องหยุดพักการแข่งขันไปแต่ฟอร์มของทัพเดอะเรบบิทนะครับยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องซึ่งใน 3 เกมล่าสุดนะครับนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ทุกแมตช์ไม่ว่าจะเป็นการบุกเอาชนะโปลิศเทโร FC 2-0 แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะตราด FC 2-1 แล้วก็เกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 1-0 โดยต้องยอมรับว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยยังโชว์ฟอร์มการเล่นออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มีดาวเตะคนหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นมากที่สุดคนหนึ่งของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในช่วง 3 เกมที่ผ่านมาซึ่งนั่นก็คือดาวยิงหมายเลข 7 ของทีมอย่างดิโอโก้ ลุยซันโตซึ่งจุดมาตอนนี้นะครับแฟนบอลหลายคนเนี่ยคงจะเลิกตั้งคำถามเกี่ยวกับศักยภาพของเจ้าตัวในการกลับมาเล่นไทยลีกรอบที่ 2 อีกแล้วต่อไปโดยสถิติของดิโอโก้ ลุยซันโตนะครับตลอด 3 เกมล่าสุดเนี่ยลงเล่นทั้งหมด 274 นัดจัดไป 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์แล้วก็สามารถสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับในการยิงประตูถึง 6 ครั้ง แล้วก็เขาเนี่ยยังสามารถผ่านบอลได้สำเร็จถึง 71% นะครับแล้วก็การเข้าประทะกับคู่แข่งเนี่ยถึง 65 ครั้งนะครับถือว่าเป็นสถิติที่โคตรโหดซะเหลือเกิน สำหรับข่าวต่อไป นครราชสีมามาสด้านะครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะสุพรรณบุรี FC 1-0 ทำสถิติเก็บชัยชนะ 6 นัดติดต่อกันโดยประตูชัยเนี่ยมาจากชิชนกดาวเตะที่ลงเป็นตัวสำรองเป็นฮีโร่ประตูชัยให้กับทีมโดยโค้ชโจเนี่ยธีรศักดิ์ได้กล่าวว่าก็เป็น timing พอดีนะฮะที่ส่งเขาลงไปเรามีการปรับเทคนิคเล็กน้อยเขาสามารถทำได้ก็ยินดีชื่นชมเขาจริงๆเขามีความเป็นมืออาชีพเขาทุ่มเทในการฝึกซ้อมมากๆซึ่งเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างแรงจูงใจให้กับทีมกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมเขาลงไปแล้วนะครับเขาก็ทำได้จะเห็นได้ว่าในครึ่งหลังนะครับเรามีการปรับเทคนิคนะครับแล้วก็การได้ประตูจากวิธีการที่เราต้องการก็ยินดีกับชิชาเขาได้ประตูที่เขาสมควรที่จะได้มันจากการทำงานหนักของเขาแต่ท้ายสุดแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของชัยชนะของทีมครับ สำหรับข่าวต่อไป สำเริงหาดเชี่ยวนะครับพ้นโทษแบนกลับมา ยืนวิงแบ็กฝั่งขวาให้กับเชียงใหม่ FC เกมบุกไปเยือนสโมสรฟุตบอลราชนาวีนะครับที่สนามกีฬาราชนาวีสัตหีบศึกไทยลีก 2 นะครับฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นี้นัดกลางสัปดาห์ พยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC นะครับจะลงสนามนัดที่ 22 ของลีกพระรองวันพุธที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ในเกมออกไปเยือนทัพทหารน้ำโดยในเกมนี้นะครับเขาจะได้ 2 ผู้เล่นที่พ้นจากโทษแบนอย่างสำเริงและก็อธิบดีเป็นตัวเลือกในรายการของสำเริงเนี่ยพร้อมกลับมายืนวิงแบ็กฝั่งขวาในขณะที่อธิบดีนะครับต้องรอทดสอบความฟิตเช่นเดียวกันกับเอกลักษณ์ลุงนามแต่ถ้าหากว่า 2 รายนี้นะครับไม่พร้อมทำหน้าที่ก็จะมีมีเดชสราวุธพิชัยแล้วก็นฤพลวายแล้วก็ชุติพันธ์ นบน้อมนะครับที่ทำหน้าที่3เซนเตอร์แบ็กแทน เด่นกลางเชียงใหม่ครับ FC ยังใช้อัธวิทย์นะครับแล้วก็ยูกิบัมบะ control เกมในขณะที่เกมรุกเนี่ยพร้อมส่งณัฐชัยศรีสุวรรณนะครับลงไปปั่นป่วนร่วมกับเรียวมัตสึมุระนะครับแล้วก็โจนาธานเบนาโดโดยที่พรชาและก็ณัฐภูมิเนี่ยจะเป็นตัวสอดแทรกสำหรับผลงานในลีกเชียงใหม่นะครับ FC เปิดเลข2เนี่ยยังไม่แพ้ใครตลอด4นัดที่ผ่านมาโดยมีทั้งหมด38คะแนนรั้งอันดับที่5แล้วก็เรียวมัตสึมุระเนี่ยลงเล่นทั้งหมด21นัดยิงไปทั้งหมด12ประตูเป็นดาวซัลโวของทีมแล้วก็เป็นอันดับที่4ในลีกในขณะที่เกมเยือนนั้นล่าสุด10กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับบุกไปเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ด0-0รวม5เกมเยือนล่าสุดเนี่ยชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2โดยการแพ้ในฐานะทีมเยือนครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปวันที่12ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วนะฮะที่ออกไปแพ้กับอุดรธานี FC 2-0สำหรับข่าวต่อไปครับบิ๊กบอลผู้จัดการทีมชลบุรี FC นะครับกล่าวชื่นชม2แนวรับอย่างเรนาโดเคลิสและก็จูเนียร์เฮลสตอนนะครับว่าสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมและก็สามารถช่วยเพิ่มศักยภาพของเกมรับฉลามชลเนี่ยให้เหนียวแน่นมากขึ้นเรนาโตเคลิสและก็จูเนียร์เอลสตอนถือว่าเป็น2แนวรับคนใหม่ที่ชลบุรี FC เซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมในเลกที่2ของไทยลีก 2020 นะครับแม้ว่าทีมเนี่ยยังไม่สามารถปลดล็อกเก็บชัยชนะในเกม3นัดเกมหลังสุดนะครับแต่สิ่งที่น่ายินดีคือการประสานงานของทั้งคู่เริ่มลงตัวแล้วนะครับแล้วก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยผู้จัดการทีมชลบุรี FC นะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับเรนาโต เคลิส และก็จูเนียร์ เอลสตอนเนี่ยเพิ่งได้รับโอกาสในการลงสนามร่วมกันแบบเต็มๆในช่วง2เกมที่ผ่านมาซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งคู่มีการประสานงานและก็เล่นร่วมกันได้อย่างดีขึ้นเรื่อยๆเกมที่ดวลกับตราด FC เนี่ยเราเจอกันใน3แนวรุกต่างชาติของคู่แข่งที่มีความแข็งแกร่งและก็ลูกเล่นกลางอากาศเนี่ยค่อนข้างดีแต่การประสานงานของทั้งคู่เนี่ยสามารถช่วยเกมได้อย่างดีมากๆนอกจากนี้นะครับบิ๊กบอลเนี่ยยังได้กล่าวถึงเป้าหมายในเกมลีกอีก2นัดหลังจากนี้นะครับที่จะลงเล่นในถิ่นชลบุรีสเตเดียมพบกับ BT ประจวบ FC วันที่18กุมภาพันธ์นี้แล้วก็โปลิศเทโร FC วันอาทิตย์ที่21กุมภาพันธ์นี้เกมในบ้านเป้าหมายเดียวกันของเราคือต้องการ3คะแนนครับยิ่งการเจอกับทีมโซนเดียวกันเนี่ย3คะแนนมีความสำคัญมากๆอย่างไรก็ตามนะครับในการเจอกับ2ทีมเนี่ยที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างดีช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ใช่งานง่ายดังนั้นเราจะต้องมีการเตรียมตัวให้ดีเตรียมเทคนิคและก็วิธีการเล่นที่หลากหลายเพื่อทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ